เอาคนออกแค่นั้นกูน่ะ
รถไถดับครับ อ๋อ ว้ามันเลย
ไอ้มึงไม่ประโยชน์เลย
โอ้ขนาดฟืนมาแห้งเลย เพิ่งลุกขึ้นมาครับ
ปืนมา ปืนมาตบนี่ก็
รับเครื่อง
ถ้าจอดอยู่นู่นก็จอดอยู่นู่นก็ล่มเหมือนกัน
อ๋อ
ปืนดีกว่า
ปืนมาให้มันลุกตรงนี้มันไม่ลุกเลยมาตบอันนี้อีกก็ไปเลย
ปืนมากกับแห้งเลยวะ <laughs> ปืนมากกับแห้งเลยแต่แต่ต้องเช็คอย่างนั้นนะมันแตกไปเลย
ไอ้เอ็มบอกเอ็มนัดอะไร นัดอะไรครับ
ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยครับผม ขึ้นเรียบร้อยครับ ต้องมาเช็คของเหลวครับคราวนี้ แต่ว่าสตาร์ทเครื่องติดอยู่ครับ